21 วิธีที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต 1. จงอย่ากลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ทุกคนย่อมมีความกลัว คนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องไม่อนุญาตให้ความกลัวเข้ามากำจัดสิ่งที่เราจะทำ เพราะเมื่อคุณกลัว จิตใต้สำนึกของคุณก็จะหยุดยั้งความคิดของคุณ หยุดยั้งการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้น จงอย่าให้ความกลัวเกิดขึ้นกับคุณ 2. พัฒนาทักษะ เมื่อคุณทราบว่าตัวเองต้องการอะไร เป้าหมายของคุณคืออะไร จงพุ่งความสนใจหรือหมกมุ่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น เพื่อพัฒนาทักษะของตัวเอง ให้รู้ทุกๆด้าน และต้องมีความตั้งใจอย่างมาก ในการที่จะมีจิตใจที่แน่วแน่กับสิ่งที่ทำ และคุณก็เชื่อว่าคุณจะต้องทำได้และคุณจะต้องประสบความสำเร็จ 3. คุณต้องรู้ว่าขณะที่คุณกำลังทำอยู่ คุณทำเพื่ออะไร การที่จะไปถึงจุดหมาย คุณจะต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคืออะไร มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร และอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จ และสิ่งที่คุณทำอยู่นั้น มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณทำอยู่หรือไม่ 4. จะต้องมีที่ปรึกษา ความสำเร็จจะต้องมีคนที่ปรึกษาที่ดี ซึ่งที่ปรึกษาเหล่านี้ก็พร้อมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆของพวกเขาให้คุณได้รับรู้ จงฟังคำแนะนำจากผู้ที่คุณจะปรึกษาด้วย และลงมือทำตามนั้น 5. จงใช้เวลากับคนที่คิดเหมือนกับคุณ คุณเคยได้ยินไหมว่า คุณจะรู้ว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร คุณจะต้องดูได้จากเพื่อนของเขา ซึ่งในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะเห็นว่าเพื่อนของเขาจะมีลักษณะที่คล้ายกัน มีความคิดเห็นที่คล้ายกัน ความชอบใกล้เคียงกัน เมื่อคุณมีเพื่อนแบบนี้ เพื่อนของคุณก็จะช่วยส่งเสริมคุณไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น 6. อย่ายอมแพ้ บางครั้งเวลาคุณเดินทางหรือว่าระหว่างทาง คุณอาจจะท้อ คุณอาจจะเหนื่อย แต่บางครั้งทางที่คุณเลือกเดิน อาจไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง แต่คุณต้องไม่ยอมแพ้ พยายามค้นหาสิ่งใหม่ๆ แม้จะผิดพลาดไปบ้าง แต่คุณจะต้องพร้อมที่จะก้าวต่อไป อย่ายอมแพ้ 7. พูดให้น้อยและฟังให้มาก เมื่อไรที่คุณกำลังฟัง นั่นหมายถึงว่าคุณก็จะได้เรียนรู้ไปด้วย การฟังถือเป็นการแสดงความใส่ใจกับสิ่งที่ผู้อื่นพูด การให้เกียรติผู้อื่น การฟังยังช่วยให้คุณสามารถจับใจความที่สำคัญ หรือคีย์สำคัญของเนื้อหาได้ และสิ่งนั้นก็เมื่อเขาต้องการช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะเป็นคนแรกที่สามารถ ทำได้ทันที 8. ทำให้มากกว่าสิ่งที่ต้องการ การทำงานในหน้าที่ของตัวเองนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเป็นงานที่นอกเหนือความรับผิดชอบของคุณ แต่ยิ่งถ้าคุณอาสาที่จะทำหรือพัฒนาทักษะในสายงานของคุณเองด้วย หากคุณทำไม่ได้ เมื่อคุณเป็นเจ้าของกิจการ การกระทำเหล่านี้ก็จะช่วยสร้างความประทับใจให้กับหัวหน้าคุณอีกด้วย 9. การกำจัดหรือ การเลิกเสพ ข่าวลบๆหรือดูทีวี การดูมากเกินไปเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ว่าในสิ่งที่คุณ จะเลือกเสพจะต้องเป็น ข่าวที่พัฒนาตัวเอง ต้องเป็นข่าวที่มีประโยชน์ อาจจะใช้เวลา วันละ1ชั่วโมงนะคะ เพื่อนำสิ่งที่มีอยู่ หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดประโยชน์นำมา ใช้หรือนำมา ทำเพื่อให้สำเร็จผลมากยิ่งขึ้น 10. การอ่านหนังสือทุกวัน เชื่อว่าทุกคน ที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาใช้เวลาอย่างน้อย 30 นาที หรือมากกว่านั้นนะคะ เพื่อที่จะอ่านหนังสือพิมพ์ นิตยสารความรู้ ทุกๆวันเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะ คุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน 11. อย่าใช้เงินอนาคต กว่าจะมาถึงวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จ เขาบริหารจัดการเงินอย่างไร พวกเขาไม่ฟุ้งเฟ้อ ใช้จ่าย เท่าที่จำเป็น ซึ่งคนส่วนมากจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ซึ่งเรียกว่าเงินเดือนชนเดือน สุดท้ายคนกลุ่มนี้ก็จะมีหนี้มากมาย คุณควรท่องเอาไว้ว่าประหยัดวันนี้เห็นผลดีวันข้างหน้า 2. ต้องรู้จักปฏิเสธความคิดที่ไม่ดีของตัวเอง บางครั้งคุณควบคุมความคิดของคุณไม่ได้ ในอารมณ์ต่างๆในแต่ละวัน บางครั้งคุณอาจจะคิดไม่ดีในสิ่งที่คุณพูดออกไป แต่คุณสามารถที่จะ ไม่รับสิ่งเหล่านี้ได้ และพยายามตัดอารมณ์ที่เป็นลบๆในแต่ละวันให้ได้มากที่สุด 13 การรู้จักการอดออม การ อดออมจะทำให้คุณมีเงินและนำเงินตรงส่วนนี้ไปใช้ในอนาคตได้ และเมื่อเกษียณอายุหรือ เวลา ที่ ฉุกเฉิน คุณอาจจะมีเงินส่วนตรงนี้ไปใช้ในยามฉุกเฉินโดยที่ ไม่ กังวลและเดือดร้อน 14 เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนคิดบวก หากคุณมองโลกที่ มองคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะพบว่าพวกเขาเป็นคนที่คิดบวกมาก มีความกระตือรือร้น มีความสุข เลือกที่จะมองเฉพาะด้านดีของคนอื่น และที่สำคัญ ด้านดีของตัวเองด้วย ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสได้รับ งานดีๆ สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกัน 14 ทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย หรือทำทุกอย่างให้จบ อย่าพยายาม ผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อมีงานค้างอยู่ คุณก็ควรจะทำให้เสร็จเรียบร้อย เพราะความสำเร็จ ก็จะไม่รอคุณเช่นกัน คนที่ประสบความสำเร็จแล้ว พวกเขาจะไม่รีรอ พร้อมมุ่งความสำเร็จตรงหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะทำมันให้จบ ทีละเรื่องละเรื่อง 16 ทำทุกอย่างให้เหมาะสมและพอประมาณ การสร้างความสมดุลให้กับชีวิตในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะการทานอาหาร ออกกำลังกาย การดื่ม การดูข่าวสาร การเล่นอินเทอร์เน็ต หรือทุกๆอย่าง ให้คุณทำอยู่ในความพอดี ไม่มากเกินไป หรือไม่น้อยเกินไป ในด้านธุรกิจก็เช่นเดียวกัน การที่คุณจะทำอะไร ให้อยู่ในความพอดีจะช่วยให้คุณ ค้นหาคู่ค้าทางธุรกิจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น 18 สร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นบ้าง การสร้างความสัมพันธ์กับ คนอื่นเป็นเรื่องจำเป็นในเรื่องการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างมาก เพราะความสัมพันธ์ในระยะยาวจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆได้ เมื่อได้รับความช่วยเหลือ คุณก็ควรจะช่วย เหลือพวกเขากลับด้วยเช่นเดียวกัน การสร้างความสัมพันธ์อย่างง่ายๆก็คือการจดจำชื่อคนคนนั้นให้ได้ 19 สัญญากับตัวเองว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองทุกวัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะมองหาวิธีพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ หรือคิดว่าตัวเอง เป็นนักเรียนที่พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สิ่งต่างๆจะทำให้คุณพัฒนาตัวเองและใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น 20 ตั้งเป้าหมายในทุกๆวัน ผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แน่นอนว่าพวกเขาเหล่านั้นจะต้องมีเป้าหมาย ขับเคลื่อนชีวิตของเขาในแต่ละวันได้ พวกเขาสร้างเป้าหมายตลอดเวลา วางแผนว่าในแต่ละวันจะต้องทำอะไรบ้าง จดรายการสิ่งที่จะต้องทำอย่างละเอียด และเขาก็จะเริ่มทำตามเป้าหมายของเขา ตามสิ่งที่สำคัญจากมากนะคะ และ ทำสำเร็จไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป เป็นรายวันรายสัปดาห์ รายเดือนและรายปี เขาจะวางแผนไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ 21 เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณให้กลายเป็นนิสัย การเปลี่ยนนิสัยบางอย่างเพื่อสร้างรากฐานให้ชีวิตที่มั่นคงขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงคุณทำวันละเล็กละน้อยนะคะ คุณจะ ทำเป็นนิสัย ทำซ้ำๆนะคะ ปัจจัยที่สำคัญอาจเกิดจากกิจวัตรประจำวันของคุณนั่นเอง เพียงแค่คุณใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ถ้าตอนนี้คุณทราบว่าคุณต้องการเปลี่ยนนิสัยแบบใด ก็จะเป็นขั้นตอนแรกในการก้าวสู่ความสำเร็จเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นการออมเงินนะคะ หากวันนี้คุณตั้งเป้าว่าคุณจะออมเงินเดือนนี้ 10,000 บาทนะคะ คุณก็เริ่มออมเลยค่ะ วันละเท่าไหร่ คุณก็เริ่มออมไปเลย และเมื่อถึง 1 เดือน คุณก็มาดูสิว่าสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะมันประสบความสำเร็จหรือเปล่า เมื่อคุณทำแบบนี้นะคะ มันจะกลายเป็นนิสัยของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น 21 วิธีนี้จะสามารถสร้างให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายค่ะ